行きますよ。バイバイ。
空っぽ。ミユキの学、ミユキの幼稚園はあそこ。
そうね。
あっちから帰ろう。
うん、いいよ。それで帰りどうする？ライソー。やっていいの？ライソーのやって夜
え？
ライソー入る？
はい。
まっすぐ帰る？どっち？
ライトによる。
はい。
ライトによる。
本当。オッケー、サンタバッグ入れて。ほら、ママ入れないよ。自分。
入れるよ。
早く。
バッグないし。
真ん中、真ん中。
真ん中？ここ？
そう。
よし、幼稚園。
ああ、
どうしたの？
幼稚園バスだ。
そうよ、ミッキーの懐かしい。
うん、でもちょっと違ったやつ。
うん、บอกรถรถ
これね、変わったやつ。
เป็นรถโรงเรียนนะคะ นางเคยเคยเคยนั่งตอนอนุบาลนะ จำได้นี่ โรงเรียนเก่า โรงเรียนอนุบาลของมิกิเคยเข้านะคะ
ない。
ปีหน้าก็ปีหน้าเมษาก็ปสามแล้วนะ ไวเนาะ ทุกอย่างไปไวมาก
魚がいる。ママ見て。
เร็วมาก
魚がいる。
โอ้ยมีปลาด้วย
じゃあ捕まえたら。
นี่นะคะปลา เห็นไหม ตัวใหญ่ใหญ่ またある魚。
うん、一匹しかない。
もっといっぱいあるよ。じゃあ階段の方入る。あ、階段じゃないや。はい、そう。夜だったら、あそこいいね。上がるね。あ、あそこあるよ。
いた。
นอนอีกสองตัวนะคะ ที่คุณยายจะให้ดูนะปลานะ
見て。
สองตัวเห็นไหม
かっこいい。
สองตัว
亀っぽい形の石だけど。
ปลาน้ำใสเยอะมาก น้ำใสจน เห็นตัวปลาหมดเลย
あ、俺かな。
มืด
見て、カモメ、カモメ。
ดูมืด
ママ、カモメよ。
คาโมเมะนะอ่ามีนะคะเป็ดน้ำนะไปอีกเยอะมีเป็ดน้ำปลาก็ตัวใหญ่นะปลาประมาณตัวละสองสองโลสามโลนะคุณยายว่าตัวใหญ่มาก เมื่อก่อนเยอะกว่านี้นะ หลังจากโควิดปลาหายไปหมดเลย เราไม่รู้ว่าคนเอาไปหรือว่ามันตายไปเนาะจริงเมื่อก่อนอยู่ข้างล่างโน่นหน้าร้านเค้ก คุณยายกับน้องมิกี่ชอบเอาขนมปังไปให้นะ โอ้มาทีสามสิบสี่สิบยี่สิบมาเต็มเลย เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีเลยหายไปหมด ไม่รู้กลางคืน มีคนมาตักไปหรือเปล่า เราก็ไม่รู้เนาะ แต่กลางวันก็ไม่เคยเห็นใครตัก นี่ก็มีเห็นไหม ตรงกลางนี่ก็มีตัวหนึ่ง ここもあるよ、魚。โอ้ยหนาว ไม่เก โอ้อากาศเย็น ลมเย็นเลยนะเนี่ย ถ้าไม่มีแดดนะ ถ้าไม่มีแดดก็จะเย็นมากๆ มืด อากาศเย็น วันก่อนเป็น เมื่อก่อนกลางคืนอ่ะ เป็นน้ำแข็งไม่เกะว่านาคุรุมาริกะละแคสเกตเตก็จิก็จิ มิเกะ มาซึงะฮิมิงิ เห็นไหมคนญี่ปุ่น สาวญี่ปุ่นเห็นไหม เขาจะชอบเดินอย่างนี้กันนะ ไปที่ไหนก็เจอทุกที่ เดินแล้วก็จะแข็งแรง นั่นเด็ดอาสโกอิกุเนาะ เลยโซ いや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 
うん。
แข็งแรงกันนะ เจอคนร้อยอายุร้อย อายุเก้าสี่แปดสิบกว่า
ママ、ミキのマスクは？
ปั่นจักรยานไปหาหมอเองกันทั้งนั้นเลย
ママ、ミキのマスクは？
อะไรนะ
ミキのマスクは？
あのママのバッグだからよいらないでしょ。
何？
いるの？じゃあ探してみ自分で。
うん。ちょっとあなた歩いて。
うん。
あなた？
คนญี่ปุ่น สวอายุยืน เขาจะแข็งแรงแล้วเขาออกเดินออกกำลังกายกันเนาะ ยายก็ไม่ไหวแล้ว หลังปีใหม่ จะเข้าคอร์สออกกำลังกายเลยนะเนี่ย ออดๆแอดๆเกิน
やっぱこのマスクやめる。このマスク違うし。あと臭いし。あ。
<laughs> ปีหน้า จะแสบปิด เทอมภาคฤดูร้อน คุณยายอาจจะกลับไปเที่ยวไทยนะ จะชวนเจ้าแสบก่อน ไม่ไหวอยู่ญี่ปุ่น มีแต่ความเครียด ร่างกายก็เลยอ่อนๆแอดๆเนาะ มันมี เครียดเยอะหรือเปล่าหรือว่าเรา ส่วนมากคุณยายจะอยู่ ไม่พบเจอใครนะ ไม่ไม่ไม่ แถวบ้านคนไทย
あ、やっぱりやばいってな感じで。
คุณยายอยู่เนี่ย คนไทยเขาก็อยู่กันเยอะนะ แต่เราไม่รู้จักเขาไง คุณยายจะชอบ โลกส่วนตัวสูงก็ว่าได้เนาะ ให้หรือ ปฏิให้หรือ ให้ไหน คือชนเห็นไหมไม่เข้า ถ้าเจอคนไม่กินข้าวไม่เหรอ คุณได้เดี๋ยว 危ない。危ないからちゃんと見てよ。เมื่อวานไฟเก็บดูด คุณยายอาบน้ำแป๊บเดียว เล่นขายขนมเล่นท่าไหนไม่รู้เอาน้ำใส่ ปลั๊กไฟอะตาไฟอะ แล้วไฟช็อตอะ แต่ยังนางตั้งสติได้ยังไงไม่รู้ยายก็งง ยายบอกยายเอาผ้าเช็ดตัว จับขึ้นมาแล้วก็ ดึงปลั๊กออกถือออกโอ้ย ใจหายลงตะตุ่มเลย เรามาดูปลั๊กไฟไหม้เลยอ่ะ ไฟเก็บดูดเลยไม่กี่เมื่อวานนี้ หืม แต่นางยังหัวไวเนาะ นางป้องกันได้ โอเคแค่นี้ก่อนนะคะข้างในมีเสียงเพลง